สวัสดีครับ
เสียงตบมือได้แรง
ไกลนี่ครับอยู่ไกลถึงปลานูพี่น้องวันนี้ที่อยู่ทางบ้านนะครับเราได้ต่อสดบ้านเว็บไซต์ครูเชาโช
ครับ
และก็ไล่เว็บไซต์ พี่น้องครับวันนี้ก็ทักทายกันก่อนบนเวทีว่าโม่เราครับโม่เราไม่ถึงว่าพี่น้องฐานผู้มีเกียรติทุกคนทุกฐานเลยครับ
ครับ
ที่มารวมกันในงานวันนี้ก็เรียกงาน9 ปีตามรอยตาย
โอ้ตามกันไกลเดินทางกันถึง9
และ
ปีด้วยกันนะครับไม่หวังเวงวันนี้
ครับและก็รวมกับคุณต่ออาภาสิริผู้จัดการโครงการบ้านอาภาสิริ
ครับคนรวยใจดีเศรษฐีใจบุญนะครับที่วันนี้มีทุนบุญในการขับเคลื่อนครับ
ยังมีกลุ่มผู้ก่อการดีนักรบวัฒนธรรมที่ร่วมกันมาวันนี้เราทำงานก็เรียกว่ากราบเจ้าเมือง
ไม่ว่าจะเป็นนั่งนองเดียวนะครับโดราไข่เลี่ยมอะไรกันโดราซี่ทุนนะครับ
ครับ
เต็มเปี่ยมไปด้วยทีมงานตามรอยตายครูเจ้าโจอีจังหูจังหันกับลูกคลักกัน
วันนี้ศิลปินนักร้องมากันมากมายแต่ว่าเพลงไม่ร้อง
สวัสดีครับ
เพราะวันนี้การสมโภชในการกราบเจ้าเมืองเราจะมีเพลงบอกนั่งลุงโดราสามอย่างปีไก่หนุ่ย
เป็นศิลปินพื้นถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของนครโดยตรงครับ
ครับพี่น้องครับลำจากนี้ไปครับโนปลานาเรียกว่ามีนมพื้นบ้านอาหารพื้นเมือง
ครับ
กินฟรีกันลอดงานเราเคยมาบอกว่ามีใครบ้างที่ให้การนับนุนแต่ช่วงนี้เราพักกันก่อน
พักไปไหนครับ
พักมาฟังเพลงบอกมนตรีเสียงแก้วจะถอกเพลงบอกเรื่องราวของชาวเมืองนครพี่น้องถ้าพร้อมแล้วตบมือดังๆสักครั้งเพลงบอกมนตรีเสียงแก้วครับ
ว่าโอ โอ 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 นี่จะขอเสกสรรละมาบรรยายกลอน เอละบัล
และการบรรยายโล
เพลงบอกเสกสรรมานั่งบรรยายกลอน
บาดคอยจ้าชาเอ้ยยายโล
ของชาวนครศรีธรรมราช ของชาวนินครศรีธรรมราชและจะไหว้พระธาตุแทนไตรรัตน์แล้วขององค์พระสัต ธา องค์ในพระสัต ตา ละจะไหว้พระธาตุแทนไทย
รัต
มาของ
องค์พระสัต ตา
เราบูชาพระขึ้นมาก่อน
เอวเฮและก็ขึ้นมาก่อน
เราจะบูชาพระเลี้ยวขึ้นมาก่อน
มาถอยจ้าชา มาก่อน
ตอนนั้นละบิดอนมารดาทันนาต่อจากนั้นบิดอน ทั้งมารดาครูอุปชามาสินเสร็จ รวมข้าวเป็นเจ็ด อย่าง เป็นเจ็ด อย่างในครูอุปชาสินเสร็จรวมข้าว
เป็นเจ็ด
อย่าง
แล้วมาข้อดนใจแล้วข้อได้จง ไอ้ไว้
ก็ได้จง
บทรองบททรงห้าสอง ละมือจะร้องเป็นกลอนไทย ก็ให้สวัยสว่างก็ให้สวัยสว่างได้ว่ามือจะร้องเป็นกลอนไทยมาก็ให้สวัยสว่าง
ครับกับเพลงบอกตักไทยเป็นภาษาเพลงบอก เรียกว่าไหว้ครูนะครับที่นี่ท่านพี่น้องที่เคารพครับต่อลำดับจากนี้เราจะลำดับยุคของเมืองนคร
ครับมันมีหลายยุค เพลงบอกนี่ก็จะสามารถเอาเรื่องต่างๆมาโรยเรียงเพื่อเป็นการส่งสั้นเป็นทำนองวรรณกรรมพื้นถิ่น
ครับ
เชิญครับ
ฟังกันมาแล้วนะครับ ติดตามรับฟังกันมานะครับ แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญฐานทั้งหลายนะครับได้มารวมกัน รำลึกและก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับทีนี้ผมจะนำร้องเป็นบท เพลงบอก ตามความรู้ความสามารถที่พอมีพอทำกันไปในวันนี้แต่ว่าใจนั้นเป็นเย้ยนะครับที่จะรวมกันรักษาศิลปวัฒนธรรมแขนงนี้เอาไว้ครับ
ว่าเรามีนักโนคารานิมาสถาน
เอวะเอมหาสถาน
นี่นักโนคารานี่เป็นมหาสถาน
ว่าถอยจ้าชา มหาทาน
กล่าวเป็นตำนานละเมืองนคร จะกล่าวเป็น ตำนาน ในเมืองนครแต่ครั้งก่อนผู้เฒ่า เราตามที่ได้เล่า กัน
ตามที่ได้เล่ากัน
และตั้งแต่สมัยก่อนผู้เฒ่าและตามที่
ได้เล่ากัน
ก็จังหวัดนครศรีนี่มาทำนมาราช
ว่าเอว่าเฮละสีทำละมาราช
จังหวัดนครมาศรีทำนมาราช
ว่าทอละจาละสีทำละมาราช
แต่ก่อนมันเรียกหาดทรายแก้ว
ทรายแก้ว
เงยเรียกหาด
เลที่ว่าทรายแก้ว
และดูวาวแววสารพัด
สารพัด
มันดังเทพทรงจัดเอ้ยสั้น
ดังเทพจัด
สั้น แล้วมาดูวาวแววสารพัดมันดัง
เทพจัดสั้นน้อง
นี่กล่าวสมัยชุมชนดังเดิม
เฮวะเฮละชุมชนดังเดิม
เพลงบอกข้อหรือมารำพันธนาจะเพลงบอกนะข้อหรือ รำพันพอโซ่500มาคราวนั้นคราวนั้นรู้กันตามพรลิง
ฮารู้กันละตามพรลิงแต่พอโซ่500โลกคราวนั้น
มาเรียกกัน
ตามพรลิง
แล้วการค่ายขาพอได้อาศัย
ว่าเอว่าเฮยายเฮได้อาศัย
ชุมชนไม่เย้ยก็มากหนัก
มากหนัก
มันเป็นชุมชนก็ไม่เย้ย
เฮีย
ไปมากหนักแล้วว่าหน้าชุมชนคือคนลัก
คนลัก
ได้นำชักนี้ตั้งใจ ยิ่ง
ถ้านำน้ำชักและตั้งใจยิ่งหัวหน้าชุมชนคนลัก ถ้านำชักตั้งใจยิ่ง
แล้วเอาศาสนานำพาปกครอง
ว่าเอว่าเฮละนำพาปกครอง
มาหยุดปรองดองผึ่งพิงธนามาหยุดลักมาปรองดอง ผึ่งพิงเชื่อว่าทุกสิ่งธรรมชาติมันอำนาจอยู่เหนือใคร
และอำนาจอยู่เหนือใคร เชื่อว่าทุกสิ่งธรรมชาติ อำนาจอยู่เหนือใคร
แล้วหาของป่ามาขาขาย
เอว่าเฮละของป่าขาขาย
หยุดหน้าของป่านี่เอามาขาขาย
โอ้ถอยชาชาเออขาขาย
ชีวิตจึงได้อยู่รอดชีวิตและอยู่ได้
ที่ก็
มันอยู่รอดเรือผ่านต้องจอดแหลกสิ้นคา
สิ้นคา
ผู้คนได้นาใส
ผู้คนและได้นาใส เรือผ่านต้องจอดแหลกสิ้น
สิ้น
และ
ผู้คนนาใส
แล้วสมัยละชุมชนแห่งรัฐ
เอวะเฮละชุมชนละแห่งรัฐ
ต่อมาสมัยชุมชนแห่งรัฐ
ละว่าถอยจ้าชาเฮแห่งรัฐ
บ้านเมืองเราพัฒนาไกล
พัฒนาไกล
ในบ้านเมืองก็เราพั
ไอ้ยะ
ฒนาไปมีผู้เป็นใหญ่แห่งแควนมาดินแดนตามพร
ลิงดินแดนตามพรลิงผู้ว่าเป็นใหญ่แห่งแควน ดินแดนตามพรลิง
ผู้คนมากมายล้วนได้รู้จัก
ผู้เอวะเฮ ได้รู้จัก
มีคนมากมายท่านได้รู้จัก
เอวะเฮมากมายได้รู้จัก
ถ้าน่ะเป็นเมืองลักเมืองทา
เมืองทา
จะเงยเมืองลัก
และที่ก็เมืองทา
นับว่าเป็นเมืองใหญ่นักหนา
นักหนา
ให้โซพาได้ไปถูก สิง
โซพาไปถูกสิงโอ้ยาเมืองใหญ่นักนักหน้าโซพาไปถูกสิง
นี่มาเริ่มมีเจ้าโนมาข้าวครอบครอง
ว่าเอวะเฮละเข้ามาครอบครอง
แล้วก็เริ่มมีเจ้านะมาเข้าครอบครอง
ว่าถอยจ้าจ้าเฮอครอบครอง
ไปตามคันลองกันใหญ่ยิง
ใหญ่หญิง
นี่ไปตามคันลอง
แลที่ว่าใหญ่หญิง
บ้านเมืองไม่ไล่สิง
ไล่สิง
มันลือหญิงตัวเอเชีย
ลือหญิงตัวเอเชีย
บ้านเมืองเกิดไม่
ไล่
มาไล่สิง
ลือหญิงไปเอเชีย
แล้วมาแทบไกลไกลดูใครก็รู้
โอเอวะเฮไกลไกลใครก็รู้
แทบไกลแทบไกลใครใครก็รู้
ว่าถอยจ้าจ้าใครก็รู้
และทีนี้เมืองอูเมืองทา
เมืองทา
ครอบโพชนามา แต่อุดมไปจานสี
และอุดมและไปจานเสีย
มาครอบ
โปและชนะเรื่องอาหารอุดมและไปจานเสีย
รัฐแควนนี่แดนอาคเน
เอวะเฮละแดนอาคเน
เป็นรัฐเป็นแควนในแดนอาคเน
ว่าถอยจ้าและชาเฮอาคเน
เป็นช้างเผือกของเอเชียทันนาจะเอิงเงยช้างเผือก แห่งเอเชียตั้งพรามอินเดียมาขยาย เริ่มสืบเชื้อสายมา
เริ่มสืบเชื้อสายมา
ตั้งพรามอินเดีย
ขยายเริ่มสืบเชื้อสายมา
ยุคศรีวิชัยนิปอาณาจักร
ว่าเอว่าเฮและก็อาณาจักร
มันยุคศรีวิชัยแล้วเป็นอาณาจักร
ว่าถอยจ้าชาอาณาจักร
ปรากฏไว้ตามหลักจารึก
จารึก
จะเอิงเอยตามหลัก
แลที่ก็จารึก
และเป็นบันทึกหลักฐาน
หลักฐาน
ให้มานานเสียนักเออนา
มานาน
เสียนักนาและมาเป็นบันทึก
เป็นหลักฐานมานานและเสียนักเออนา
นครรัฐนิธิยิ่งใหญ่
ว่าเอว่าเฮนครรัฐที่ยิ่งใหญ่
แห่งศรีวิชัยมราชา ลากชนชาติมาลากสัตว์สนาได้บุญญาพระผู้มี
บุญญาพระผู้มี
มาลากชน
ชาติศาสนาบุญญาพระผู้มี
เจริญสุดละพุทธศาสตร์
เอวะเฮละกะพุทธศาสตร์
รุ่งเรื่องที่สุดมาด้านพุทธนิทศาสตร์
ถอยจ้าชาพุทธศาสตร์
สีธรรมราชมาเมืองลัก
เมืองลัก
จะเอิงเอยธรรมราช
เลที่ก็เมืองลัก
ของอาณาจักรศรีวิชัย มาพบในนครศรี
มาพบในเมืองคอนศรี พงอาณาจักรศรีวิชัยพบใน
นคร
ศรี
เป็นแดนดินทินภาษา
ใจและน้องนี้ทินภาษา
สืบทอดเป็นประเพณี
เพณี
เพราะตาคนดีมันปรากฏ
ปรากฏ
แล้วบ้านเมืองนี้ต้องงดงาม
บ้านเมืองต้องงดงามผู้ว่าคนดีปรากฏ บ้านเมืองต้องงดงาม
และยุคอิสราสีธรรมก็มาโซ
ว่าเอว่าเอสีธรรมและมาโซ
บรมนาถโลกเชตจะเอิงเงยบรมนา
แลที่กโลกเชต
นี่พระทรงเดชปทุมวงศ์
ทุมวงศ์
ไอองค์นี้ไม่ต้องถาม
องค์นี้ไม่ต้องถามเป็นพระทรงเดช
ปทุมวงศ์
พระองค์นี้และไม่ต้องถาม
รู้รัตสมัยราชวงศ์
เอวะเฮนกราชวงศ์
ระบือมาลือกงในพระนามทันนะมานามระบือลือกง นี่ในพระนามแล้วตัวเขตคำหนักสัตว์
หนักสัต
รวม12ประวัติมี
12ประวัติ มี
ละมารวมเกตคามนักสัตว์12ประวัติ
มี
ละพุทธศาสนาเทรวาท
เอวะเฮละกเทรวาท
เจริญถึงขาดสูงสุดหนองนะ
สูงสุด
ที่จึงเจริญถึงขาด
ที่ว่าสูงสุด
ในท่านเป็นหนักสู้ผู้เยี่ยมหยุด
เยี่ยมหยุด
ละกว้างสุดในกรุงศรี
กว้างสุดและในกรุงศรี
พอเป็นหนัก
สู้เยี่ยมหยุด
มากว้างสุด
ในกรุงศรี
ศิลปวัฒนธรรม
เอวะเฮศิลปวัฒนธรรม
เจ้าเมืองทรงธรรมธานี เจ้าเอิงเอ้ยทรงธรรม
และที่วัฒานี
องค์พอสีธรรมโศก
ธรรมโศก
ลูกล้านทั่วโลกลือ
ลูกล้านทั่วโลกลือ
องค์พอสีธรรมโศก
ลูกล้านทั่วโลกลือ
ละยุกกระเดืองหัวเมืองเอก
เอวะเฮและก็หัวเมืองเอก
ต่อมากระเดืองประยุกหัวเมืองเอก
ว่าถอยจ้าจ้าเมืองเอก
มาจำได้สีเหล็กดังว่า
ดังว่า
จะเงยสีเหล็ก
ที่ก็ดังว่า
เมืองโคคาลาสู
ลาสู
และผู้คนละยังยืดถือ
ผู้คนละยังยืดถือเมืองโค
คา
ลาสู
และผู้คน
ยังยืดถือ
อยู่หัวเมืองนี้ประเทศสราช
เอวะเฮหัวเมืองเทศราช
นครประกาศขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อ
จะเอิงเอ้ยประกาศ
ที่ก็ขึ้นชื่อ
ทั้งระบือกิตติศัพท์
กิตติศัพท์
มาเมืองนี้มานับนาน
เมืองนี้มานับ นาน
ทั้งระบือกิตติศัพท์ก็เมืองนี้มานับ
นาน
แล้วมาวันนี้สีธรรมนี่มาราช
เอวะสีธรรมละมาราช
มาถึงวันนี้เมืองสีธรรมก็มาราช
หัวถอยจ้าสีธรรมราช
รวมเป็นไทยชาติทักษิณฐานะนี่รวมเป็นไทยชาติ
ไอ้ยักษ์ทักษิณ
เหลืองระบินเล็กไกลไกล
ไกล
มาฝากไว้กับลูกหลาน
ฝากไว้กับลูกหลาน
มาเรื่องระบินไกลไกล
ฝากไว้กับลูกหลานนี่น้อง
นี่พอได้เวลาก้องเพลงบอก
ว่าเอว่าเฮช้าก็เพลงบอก
นี่พอได้เวลาพี่น้องก้องเพลงบอก
ว่าถอยจ้าจ้าเพลงบอก
เห็นที่หยุดถอกตำนาน
จะ
เงย
หยุดถอก ถ้าตำนาน
มารวมสืบสานใจผัก
ใจผัก
มารวมรักนี่ในแผ่นดิน
รวมรักในแผ่นดิน มารวมสืบสานโลกใจผักรวมรักในแผ่นดิน ครับปรบมือกับเพลงบอกมนตรีคงแก้วอาจารย์มนตรีแห่งโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย นะครับสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับได้มีโอกาสบ่มเพาะภูมิปัญญาไว้มากมาย เพราะฉะนั้นอัตลักษณ์ของนครแห่งการเรียนรู้ที่จะก้าวสู่อาเซียนในปี 2558 นะครับอัตลักษณ์เนี่ยครับมันเป็นผ่านรักที่เราไปต่อยอดได้ ต่อไปข้างหน้าอาจจะมีเพลงบอกเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> นะครับภาษายาวี หรือเป็นภาษาจีน นะครับเรื่องที่เราจะต้องแลกเปลี่ยนนอกจากสินค้าการเกษตรนะครับหรือแลกเปลี่ยนในเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วนะครับวัฒนธรรมเนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนกันได้ตามรอยใต้โดยครูเชาเข้าทะลุผนึกกำลังกับคนรวยใจดีเศรษฐีใจบุญในขณะนี้ต้อนรับท่านผู้ว่าเลยนะครับ พี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านผู้ว่าวิโรจน์นะครับดังๆอีกครั้งหนึงนะพี่น้องครับ
นะครับ ตอนนี้ขอบคุณทีมงานจากร้านป้าสุด้วย13 นาที 13 นาที เรียนเชิญมาปลานี้กันดีว่าครับ พี่ยมซี่ธรรมราชท่านนายกชาววัดเส้นพง
ครับเรื่องราวความเป็นมานะครับของพระเจ้าศรีธรรมโศกราชที่เราได้ร่วมใจกันมารวมสมโภชนะครับมา
กับเสภาจะมาทำพิธีกราบเจ้าเมืองพี่น้องจาก
นักธรรมาภิบาลและคุณผู้ชมครับ
ได้รับแก้วดาวข้องพิพิธภัณฑ์หาใส่แก้วทาสาราครับตอนนี้เราได้มีโอกาสต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิโรจน์ชีวรังสรรค์
ในชุดเจ้าเมืองแต่แรกนี่เป็นการแต่งตัวย้อนยุคนะครับของเจ้าเมืองคอนนะครับพี่น้องครับส่วนหนึ่งยังไม่ส่งเครื่องกันยนที่บ้านในเมืองในกันเลยนะครับถ้ามีดอกไม้เยี่ยวไว้เหมือนกับเส้นทางไปบ้านหอบ้านนั้นเมืองนั้นเป็นมงคลกับครับผม
ขอบคุณถึงท่านนะครับทีมงานคุณต่ออาภาษี ขอบคุณพี่น้องครับมีเวลาอยู่ประมาณ10 นาที พี่น้องฟังเสียงผู้ว่านะครับ
อยากฟังเสียงผู้ว่าปรบมือเร่งๆดังๆสักทีครับพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เคารพรักทุกท่าน กับผมเองพร้อมด้วยท่านที่ว่านายกเหล่ากาชาดขอมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นชาวนคร หลังจากกระผมที่เคยมาเป็นชาวนครเมื่อปีพ.ศ. 2541 ถึงพ.ศ. 2544
กลับมาเมืองนครอีกครั้งหนึ่ง และวันนั้น10 ปีผ่านไป วันนี้ก็มาถึง เพราะฉะนั้นสิ่งที่กระผม คงกดที่ เป็นยาวนาน กระผมเองถึงความร่วมมือ ความใจหลายได้ร่วมมือร่วมใจกับเป็นชาวนครที่ดี ท่าน ให้มีความรักเมืองน่าอยู่ชุมชนเข้มแข็ง เพื่อชาวเมืองนคร ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือ ทำเมื่อกราบเสร็จไอ้ทานนายกสวัสดิ์เส้นวงศ์ได้ขอบคุณอาจารย์มนตรีคงแก้วกำลังดับเวลา 18:18 นาที นะครับพิธีกราบเจ็ดให้ก็ไร18 18 1 บวก 8ได้9 1 บวก 8ได้9
กันประมาณ7 นาทีสลดหนึ่งเรื่องลึกบูชาพระ
เมือง กราบเจ้าเมืองนคร บอกเลยวันนี้ไหมหน้าสบายใจเห็นหน้าอาจารย์นันทนาสบายใจเลยวันนี้ครับไปกราบทางที่จังหวัดตรังครับ
ไม่ต้องว่านเก่งอ่ะเนี่ยนะให้เปิดไม่ได้แล้ว เรนไม่ก็ได้แต่วันเละ
ร่วมสืบสาน เจตนารมณ์ อุดมการณ์9 ปี ตามตำนาน ตาม รอยใต้ กราบขอพร ท่านเจ้าเมือง ผู้เรืองไกล แต่สมัย ก่อนการ สร้างบ้าน เมือง แต่คราวครั้ง ก่อตั้ง ชุมชนดั้งเดิม ลุต่อเติมชุมชนรัฐ ยังเหลือ เรื่อง สีวิชัยยังงดงาม ความรุ่งเรือง รัฐอิสระ มีเจ้าเมือง เปลือง พระปรีชา ยุคเมืองเอก อยุธยา ราชธานี ธนบุรีบ้านเมือง รุ่งเรือง สง่า ยุคเมืองประเทศราช ประกาศศักดา ยุคนี้นะ เราท่านเห็น เป็น อาณาจักรไทย30 พฤศจิกา วาระนี้ ที่สถาน ทุกสมัย ดัง พันนา อำนาจพร อำนวยชัย ละพ่อเอ๋ยให้ ลูกนี้ คิดสิ่งดีได้สบสม อารมณ์ ปรารถนา หากพลาดผิด ไม่ชอบพอ ลูกขอ บูชา ร่วมกัน ที่ยิ่ง ทรงไทย
อธิษฐานจิตให้คงมั่นนะครับ อยากจะข้อไร่จงทำความดีครับรักษาศีลไว้ดีศีลห้า รักษาให้มั่นนะครับเผื่อเป็นมงคล เผื่อตะไว้เป็น พระราชกุศลนะครับแด่พระเจ้าอยู่หัวเราด้วยนะครับกษัตริย์ ทุกพระองค์ทุกราชวงศ์ในแผ่นดินนี้ครับสาธุสาธุสาธุ นะครับ พี่น้องท่านผู้มีเกียรตินะครับ
ครับลงได้กับปลาทรายปลาคว้านะครับ นะครับ นะครับ พี่น้องครับความเป็นไทยจะยิ่งใหญ่อันล้ำเลิศความเป็นไทยจะประเสริฐไม่มีซี่ไม่มีผักไม่มีฟักไม่มีใกล้ ความเป็นไทยจะเป็นไทยโดยเสรี เพราะแต่ละไทยมีความสำคัญและมากมาย มันในซี่มันในคำดำลงใจกายนั่นแหละครับคือความหมายของไทยแท้ไม่แพ้ต่อมารอันใดครับพี่น้องครับ ครับ พี่น้องครับที่ว่าพี่น้องขึ้นไปกราบ เจ้าเมืองนะครับ แล้วก็วันนี้ก็กราบนมัสการพระอาจารย์ แม่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวตัวที่นะครับนางอยู่ข้างล่างเวทีนะครับเดี๋ยวเวทีนะครับ เยอะเยอะเลย ล่างเวทีครับข้างล่างอยู่นั่น ในโอกาสส่งเสียและพี่น้องครับต้องเป็นเจ้าของที่นาง นะครับมาโนราใกล้เรื่อง นั่งหน่อยเดียวมาโนราที่พ้น นะครับ ทีมงานจากวัดเข้าประกอบ อาจารย์ติ๊กนะครับตันมามู